ข้างล่างมันหอมอยู่
สวัสดีค่ะทุกคน
แต่ข้างบนแบบ
สวัสดีค่ะ
มันมาก
มันเหม็นก็มันติดหนัง
สวัสดีด้วยค่ะ
บอกใคร
อุ้ยแมงบาดวะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำ vlog
เมื่อวานมีคนมากดไลค์คลิปเต็มเลยแบบคนนอก
เราจะมาทำ vlog ไปกินข้าวกันนะคะวันนี้
ใช่ค่ะ
Walk ที่แปลว่าเดินเหรอ
ใช่
Walking เฮ้ยน้ำมึงโคตรแตกต่างมึงดูหน้ากูตอนทัดหูกับตอนนี้
อืม
สวยใช่ไหมล่ะคะ
เหี้ยอะไร
ไม่พอมึงคือ
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยโอ๊ยขวามึงแค่รูปแบบมันเจ็บมากอะ เอ้ยอยาหัวมันหัวมัน
หัวใคร
หัวกู
อ่ะแล้วไม่ใช่หัวมึง
ไอเตยไอเหี้ย
เจฟ้าขอลิฟต์หน่อย
โอ้ยอะไรมันเต็มข้างหลังกูไปหมดเลยวะ
คนไปโรงอาหาร
มันยุกมันยะเออ
ค่อยเติมที่มึงมีแต่คนบอกให้คนดูเราเติมแป้งเลยฟ้า
ฮะ อะไรนะ มีคนบอกอะไรนะ
มีแต่คนบอกให้เราดูเราเติมแป้งเลยตอนนั้นอะ
น้ำ
คืออะไรนะ
ให้ถ่ายปะนะ
ตอนที่เราตบแป้ง
โอ้โหตกขนาด
ทำไม
มีแต่คนดูเราเลย
นั้น
อยู่ที่โรงอาหารอะ
มันชอบมันชอบ
ชอบปะล่ะ
มันชอบ
ชอบแบบเวลาคนแบบสนใจ
เฮ้ยมันเริ่มแดงขึ้น
เออมันชอบนะคะทุกคน
กางเกงในเข้าวิน
ทุกคน
โอ้ยมันยุมันยะไปหมดเลยวะ
ทุกคนเพื่อนเราติดโควิดหนึ่งคน
ทำไม ทำไม น้ำมึง
อุ๊ย อะไร เพื่อนเราติดโควิดหนึ่งคนนะคะ
ทุกคนเวลามีกล้องไม่มีอะไรตลกเลย
จริง
มันดูเป็นคลิปที่ไม่น่าดูมันมีแค่เรา
มึง
อุ๊ยหัวเรียบมาก
สาวสวนนั้น ขอทางหน่อยดิ สวนนั้นนะคะ
เอ้ย เจ็บ
นันทบุเรงนอง หึ นันทบุเรงนองมีปะ
ไม่มี
มีพระเจ้า
มีแค่บูเลงน้อง
นะ
กับนันทบุเรง
ไอแพรเป็นตัวเต็งบุเรงนอง
มึงยิ้มแบบกูดิ
ได้ไปแล้วเหรอ เอาไม่ได้เร็วจัง โอ้ยเหี้ย ขอลิปบ้างดิ
น้ำขอลิปมันมั่งดิ
โคตรเซียนโรงเรียนพนัน
ปากกูแตกเป็น
วา
อันนี้ของใคร
อันนี้เลยแผ่นดินเลย
เดดมีซื้อลงซื้อลิปเลยไง
กูซื้อมาตั้ง10 ล้านที่แล้วเอ้ย10 ล้านปีที่แล้วเลย
กูไม่สนกูทานี้เลยอุ้ย
กดอีก ติด
ไปยัง
กลัวกดออกมาเยอะเกิน
มึงมันติด
กระจกกูละ
ใครเอาไปอีกไม่รู้
แตงเอากระจกกูมา แตงกระจกกูอะ
ขอยิ้มดูป่ะ
ปากดูเป็นคนน่ารักมากค่ะทุกคน
กูจะใช้ ทำใหม่หมดเลย50
มึงยกเอ้ยให้กูด้วย
เขาเปลี่ยนราคาแล้วนี่
เฮ้ยสีสวยอะ เฮ้ยสีเหมือนปากกูเลยแต่ชมพูขึ้นมานิดนึง
ใช่ กูชอบใช้เพราะว่ามันจะดูแบบ
มึงซื้อมาจากไหน
Natural
ยูสตาร์เอ้ยเซเว่นปะ
เซเว่น เบอร์อะไร
แทบจุบปุยแล้วเมื่อกี้เนี่ย อุ้ยพี่มันเป็นอะไรอีกแล้วอะ
สวยนะ แต่มันเสียดายตรงที่ถ้าเราบีบมาเยอะเกินอะ
พี่มันเป็นอะไรอีกแล้ว
มันค้าง
เออ
มันชอบค้าง เพราะกูพับกูเอามันเข้าเครื่องซักผ้า ปั่นดิ แบบเหมือนน้ำมันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมัน โคงเคงโคงเคง
ขอบ
ไม่
ขอถือวันเนี้ยกูจะเป็น
ขอเอ้า โบไปไหนแล้ววะ ไอแตงขออันนี้บ้างดิแป้ง
ไม่ได้เจ้าชู้อยากให้เธอมาดูแล คนที่งอแงแต่กับเธอคน เลยแต่ลำ
แตงขอแป้งบ้าง
แบบนี้ได้ไม่เป็นไรแต่ปากเธอฉันขอจุดต่อแต่งทิ้งสมาธิ ใช้
ทุกคนเราตัดหน้าม้าใหม่มันเตื่นมากแต่เราไม่เอาลง
เดี๋ยวเราจะตัดหน้าม้าเพิ่มนะ เพราะว่าตอนนั้นเราแค่ตัดเอาไว้ปัดเป๋
จอแต่งเพลงสมาธิตรงใส
คุยกับเธอในทั้งวันฉันรักเธอจริงก็แล้วกัน
เอาผมออกนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นคนสวย อุ้ยทำไมหัวกูแบบ
ทำไมดูฟันเต็มปากจังวะ
จริง ในกล้องอ่ะกูยิ้มแค่เนี้ยแค่เนี้ยนะแต่
ฟันกูห่างอ่ะ
เนี่ย
ฟันเลี้ยงหมดเต็มไปหมดเหมือนกัน
มึงมันเนี่ยดูดิ
ฟันกูห่างฟันกูห่วง
เฮ้ยไม่เรียงวะมีช่องห่าง ดูดิ
เอออยากมี
ไป go to ยัง
น้ำอยากมีแฟนเลย
วันนี้เราจะไปร้านกันนะคะ
แต่ไม่แฟนยาว
อยากมีแฟนรอแล้วผู้หญิง จริงอยากเห็นเอาใส่รอดอก็ไม่ต้องหล่อแน่
เมยดู
เหมือนตอนจะเป็นไข้อะเมย
แบบว่า
เหมือนตอนจะเป็นไข้อะ อุ้ยเชี่ยเป็นกลิ่นเลยวะ
มึงกินกูเหรอ
ไอ้ไม้เลยกูรู้
ไปทางนู้นนะคะทุกคนพอดีว่ารองเท้าข้าอยู่ฝั่งนู้น
ไอแตงอยู่ไหน
ขอดูผมหน่อยดิ
น้ำกูเผือกวะ
เอารองเท้ากูอยู่กันฝั่งนู้น เตยมานี่เตย เตยลืมไปแล้วในวันที่เรารองเท้าข้างล่างกันอะเออจำไว้
มันก็เวอร์หรือ
ขี้งอนเกิน
ใครเอาแฟ้มกูไปวะ
แต่มันไหน
กูเอง
แฟ้มหมดกูอะมันหายอ่ะ
อยู่ ห้องครูตรงการปะ
ก็กูดูแล้วไม่มี เอาไหนแตงดมอยู่กับมัน สัตว์ ขอโอกาสอีกสักครั้ง
น้ำ กูดูหนังใช่ไหมแล้วกูได้กลิ่นแล้วกูเชี่ยแล้วกลิ่นเหม็นเอ้ยกลิ่นเชี่ยเลย
อุ้ยเหี้ยน้ำคิดว่าตก
กลิ่นเหม็นแล้วไอ้มันก็
กูพูดตลอดมึงมันพูดกันทั้งห้อง
ไม่รู้
วันนั้นอะวันสอบอะ เปรี้ยวจริง
กูไม่ไหว
เปรี้ยวมากวันนั้นอะมึงมันเปรี้ยวผิดปกติเพราะวันนั้นอะ
แล้ววันนั้นมันผสมกับกลิ่นขยะด้วย
มึงกูนึกถึงเลยตอนแรกที่กูได้กลิ่นมาใช่ไหมแล้วกูไปบอกพูดกับไอ้นิกไอ้นิกดูเหมือน
ถ่ายคลิปอยู่
ไอ้นิกดูเหมือน I love you นะจุ๊บจะไอ้นิกดูเหมือนไม่เชื่อกู มันได้กลิ่น
ไอ้นี่ไม่เชื่อได้ไง
อีก็ได้กลิ่น วันนั้นอะ
ตอนแรกเลยตอนที่ยังไม่มีใครพูดถึงกลิ่น ตอนที่มึงไม่ได้กลิ่นเลย มันไม่เชื่อกูเลยไอ้นิกแบบว่าเหมือน
แม่งเด็กโมจับ iPad อีกแล้วอะ
มึงอะโม ขอบ้างขอจับบ้าง
ไม่วันนี้กูจะมาดำเนินรายการ อันนี้มันพบกับรายการดาววอล์กลันนะคะ
อุ้ย
ไม่ใช่ vlog แบบ V นะคะแต่เป็น vlog แบบ W
ขอวีหนึ่ง ถ้าคุณแตะผมอีกครั้งคุณได้รู้จักผมแน่
อุ้ยเฮียนะฟิวเอ้ย
สวัสดีครับ ชื่อสุปิยาจอมไทยสงฆ์ชื่อเล่นชื่อน้ำมีหมา5 ตัวรักครอบครัวมาก
มีเพื่อนไหม
มีเพื่อนหลายคน
น้ำกูก็มี
อยากรู้จักมากกว่านี้ต้องทำยังไง
ต้องเป็นแฟนน้ำ
ทำไมผมต้องรู้จักมาก
แตงเขามองอยู่น่ะ
เปล่าไม่ใช่ไม่ถ่ายติดตัวเองอย่างเดียว อย่างเงี้ย
จะเหลือเหรอ
เขามองอยู่น่ะเขามองหลายรอบแล้ว โผล่หน้าเข้ามาในคลิปหน่อย
มองคณะนี้ก็เดินไปหากันหา
แตง
วันนี้เราสวยนะ วันนี้ผมกูไม่ดีเลย
อุ้ยน้ำมามันเต๋อขึ้นจริงๆ
แล้วมึงดูมันทำให้กู
คนฟัง ทุกคนฟัง
ตดเหรอ น้ำอย่าตดแก้วหูสะเทือน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแก้วหูจะระเบิดไอ้เหี้ย
โอ้โห
อ่ะใช่
หูเทียบทองคำ
มึงวุ่นวายมากตะกี้นะ
ดีแล้ว
ทำไมทุกคนไม่
เตยกินข้าวกับอะไรดี
ทุกคนก็เดินเข้ามาในกล้องหน่อยแล้วก็ว่ากูไม่ถือให้เห็นน่ะ
อีใบเตย เอาก็มึงถือ
มึงอะไม่ถือมึงต้องแพ้ในคนเห็นคนอื่นสิวะ
แล้ว มันถืออย่างเงี้ย
เออเหี้ยถือแล้วใครจะยื่นหน้าไปใกล้มึงเขาต้องใส่คอมึงไง
เออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
ไอ้บ้า
สวัสดีค่ะทุกคน เราจะไป walk in กันนะคะ
โอ้ย
มันทำทำไม
ทุกคน
ขอโอกาสแน่เด้
แน่เด้
อ
อ
มึงเป็นมุมที่ไม่แบบว่า
ได้หลายๆกว่านี้สิ
มึงกูคิดว่าตรงนี้
อุ้ยสวยนะตรงเนี้ย
จะไม่ได้อยู่ในกล้องแล้วนะแต่ว่า
หรอ
เออใช่มันเห็น
เห็นอะไรอ่ะ
อุ้ยคันจักรแลอุ้ยเกาขอโทษทุกคน
อุ้ยปิดเมยหมดเลยเมย
ทุกคนไอ้น้ำอ่ะไอ้น้ำมันเป็นคนแบบนี้นะ
มึงก็เป็นแบบนั้นแหละ
ยิ้มหน่อยทุกคนยิ้มพร้อมกัน
ไม่เรา เป็นแบบเราค่ะทุกคน
ไม่ ถ้ากูแตะกูอะ
น้ำยิ้มแบบนี้นะ
อุ้ยอะไร
ทุกคน เกิดเรื่องกระ
สวัสดีค่ะทุกคน
สุนยิงปิ้วนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ทำไมกล้องต้องอยู่ตรงกลางด้วยวะ
จริง
อันนี้มาทุก
ไปเถอะ
คนนี้เพื่อนเรานะคะ
ไอเตยซื้อน้ำอยู่อุ้ยไหนมาซิมมั้งไง
แล้วมันอยู่แนวนอนอะ
ไหนมาซิมบัง
น่าอร่อยเนี่ย
แอร์5สวยสุดละกล้องมันอยู่ตรงเนี้ย
ไม่อร่อยแต่แม่ง
เยี่ยว
อุ้ยเนี่ยกูชอบยิ้มแบบนี้
เฮ้ยเก็บอะแล้วอะ
กูมีละกูก็มี
น้ำยิ้มแบบนี้
กูอยากมีรักยิ้มอะแต่กูไม่ได้
กู
เช็ดเหรอมึงเช็ดเหรอ
มีข้างเดียว
มีข้างเดียว
มันเป็นลิปมัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อยากทำจมูกอะตรงข้างๆแม่งหน้าหักที่บ่าย
ไปเร็วๆกูก็อยาก
จริง
เฮ้ยไปสักทีดิวะ
อยากทำ
ก็รอพวกมึงคุยกันนี่แหละ ตีกันทำไมวะ
เตยขอชิมหน่อยเลย คนละ
เออขอชิมหน่อย
วันนี้ทุกคนวันนี้ทุกคนเราจะมา
ขอชิมหน่อย
หลอดมันก็มีอยู่หลอดเดียว นี่
น้ำอะไร น้ำอะไรสับปะรด
มึงเหมือนเราเลย
เฮ้ยเรา roleplay โฟกินกันดีกว่า ทุกคน roleplay เป็นผู้ชายทรงช่างอุ้ยน้ำลาย
ไอ้เหี้ยไอ้ฟ้าพูดกับกูแล้วน้ำลายอย่างเงี้ยเลยแบบค้างอยู่ตรงปากอย่างเงี้ย
แล้วมึงจะพูด feedback ทำเป้อะไรล่ะ
นี่นะวิจะตักลงดีกว่าเอ้ยตักลงดีกว่า
เฮ้ย
ตักลง
ให้มันเข้ากับ roleplay วันนี้เฮ้ยทุกคนเราคิดออกแล้วว่า content เราก็คือ
มันพูดมากกันมากเลยแหละ
เราต้องไปหา หนังเรื่องแล้วก็มา roleplay กันแต่ละวัน
ได้
ได้
ไม่อ่ะ
แม่
วันนี้เอาชาร์เดอร์ป่ะ
ดิม
ทำไม
ฮะ
สวัสดีครับมึงดาว แร่แร่แร่
มันยาวอ่อนมากอะ
โอ้
มันดูมันยาวอ่อนมากอะ ดูนั่นนะ
ยาวเลย
วันนี้เราจะไปโรงอาหารกัน มันเดินช้ากันแท้ละ
เฮ้ยกูไม่ได้ส่งให้ดูอ่ะโหส่งให้แต่น้องกูดู
ที่เราชอบอ่ะ
ก็ไม่กิน
ไอ้เหี้ยมาม่าละลาย มาม่าละลาย มึงเดินไปดิ
ร้อนเกิน
เราต้องวิ่งค่ะ
อ๋อ มันจอด กูรออยู่นี่แล้วกัน เดี๋ยวมันว่าเราไม่รอ แตง กองอยู่ที่เดียวกันหมดเลย ท็อปพิวเบต ตอนนี้เรากำลังร้อยน้ำให้แตง ไอชิวนะ กูรอแล้วเนี่ยน้ำ ไอ้น้ำเห็นกูรอไหม เดินมารับกูเลย ก็มันร้อนให้กูยืนตากแดดเรื่อย มึงเดินมารับกูเลย
เป็นรอย มากูมารับมึงแล้วเพื่อน
ไป
เพราะว่ามัน
แม่ดาวชำเลืองตลอดเลยดาวมึงอ่ะชำเลืองเลยยุบขวา
มีจุดประสงค์แฝง มันมีนามแฝงนะ
จริงกูว่าไอ้ดาวมันมีอย่างอื่นผสมแฝง
ไม่ค่ะ ไอ้ท็อปเดินมานี่ไอ้บิวอยู่นั่น ไอ้เบสอยู่นู่นกองที่เดียวกันอีกอะ
นึกว่าจะไปนั่งรอที่เก้าอี้ซะแล้ว
อุ้ย จริง
ทุกคนเรียกเราออฟอนะคะ
อูฟู
แม่ง
ไอ้มุน
ไอ้บอดไอ้ฟิวมันพอมันรู้มันก็แบบล้อกูอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยแหละเออ
ใช่ไหม
มือสองมือที่ล่ะ
อุ้ยเดี๋ยวค่อยมาซื้อไหมอะ มาคนมันเยอะอะ
ช่างซอยผม
คนมันเยอะ
ช่างซอยผม
โอ้ยมึงไม่สนใจกูว่ะกูบอกว่าคนมันเยอะ
อะไร ได้ยินแล้วจะให้กูตอบอะไร
เออพวกกูก็เดินนะพวกกูก็เดินกันไปแล้วพวกกูได้หยุด stop ปะล่ะไอ้อ้วนเลย
อ้าว ไอ้เหี้ย
นะ
ไอ้ดาวมึงอะ
กูไม่เกี่ยว
มึงอะทำกูรู้เลยกูแบบกูพยายามไม่หันมาแล้วมึงก็หันมาหากูอยู่แล้ว
อะไรกูจะหาได้ดูคนอื่น
ไม่จริง
มึงมีจุดประสงค์แฝง
ใช่ค่ะ มึงทำเพื่อนกูเสียใจ
อ้าวไอ้เตย
เออ เอาตรงไหนอะ
ทักทาย
อะไรอะ
นั่งข้างหลังดีกว่าป่ะ ไปนั่งข้างหลังพัดลมมันอยู่ข้างหลังนะ
โอ้ยเมื่อวานนี้นั่งก็แบบร้อนชิบหาย
ไม่ก็ตรงนั้นมันร้อน
หน้ามันก็ว่างอยู่
ข้างล่างว่างหรือ
ว่าง
โอ้ยสักทีพี่ชายโอ้ยโอ้ย เนมนิกเป็นโควิด
เหรอ
เออ จริงมันตัวเป็นโควิด
มึงไม่เคยมานั่งตรงนี้เลยนะ
เออ
โอ้
น้ำ ไอ้น้ำ
โคตรสกปรกอ่ะ เฮ้ยแต่โดนลมว่ะ
เขาบอกว่าโดน
ขอผ้าเขาไม่ใช่ก้อนเลย